สวัสดีครับพี่น้อง พบกับสวนเกษตรบ่าวนนท์อีกคือเก่านะครับพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบักอือ มะอึหรือว่าฟักทองนะครับ เป็นฟักทองที่ไปซื้อมาจากตลาดไหมพี่น้อง ไปซื้อมาจากตลาดหมายถึงว่าซื้อเนื้อมันมาเนาะ แล้วบัดนี้ก็ที่เขาแบ่งขายนะครับ ที่เขาแบ่งขายเนาะ ก็มันสิมีเม็ดติดมานำ พอเห็นมันเหลืองนะครับพี่น้อง เห็นมันเหลืองแล้วก็มันก็มีลูกมันเป็นตะปุ่มตะป่ำอะเนาะ เขาเจ้าบอกว่าเอิ้นว่ามันๆ ถ้าบักอือที่มีปุ่มๆจั่งซี้เนาะ เอิ้นว่ามันๆ บางอันก็เอิ้น มันคือฟักทองเนี่ยมันก็จะมีหลายหลายพันธุ์เนาะ มีส่วนมากก็จะปลูกพันธุ์คางคก พันธุ์อะไรที่มันมีผิวขรุขระครับ ก็เลยไปเอามาเด้พี่น้อง พอเอามาปลูกมันก็เกิดไหม เกิดแล้วบัดนี้ เป็นหน่วยแล้วเด้ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย เป็นลูกแล้วนะครับ เป็นลูกแล้ว แต่ว่าสิบ่บิดถิ่มเด้พี่น้อง ก็คือมันเป็นเท่าใดก็สิปล่อยมันเป็นเลยนะ เพราะว่าทดลองนะครับ ทดลองปลูกเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ปลูกไว้ใต้โคนต้นละมุดนะครับพี่น้อง เห็นบ่ มันสิมีต้นละมุดแล้วก็เลยเอามาปลูกไว้นำข้างๆมันน่ะนะครับ พอเวลาเฮาหดน้ำ เวลารดน้ำละมุดมันก็จะได้กินไปด้วยจั่งซี้นะ เฮาบ่ต้องมาเสียเวลาหดหลายเทื่อนะครับพี่น้อง ครับ ผู้ใดเห็นแล้วก็บ่มักก็ผ่านได้เด้อพี่น้อง อันนี้เอามาแชร์ประสบการณ์ เนี่ยครับ มันติดหมด ติดเยอะเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ยอดก็งามๆ อันนี้คือเป็นโลนๆ บัวครับ แยกเอาออกกันนะครับ มันได้ประมาณห้าต้นนะครับพี่น้อง เห็นบ่ พุ้น ไปฮอดพุ้น ปลูกใต้ต้นโคนนะครับ ก็งาม งามซุต้นพี่น้อง ผมเห็นเนื้อมันเหลืองดีนะครับพี่น้อง แล้วมันก็หน่วยใหญ่ประมาณ 6-7 โลอะ หน่วยหนึ่งอะ เนี่ยครับ มีหลายหน่วยครับพี่น้อง แล้วดอกก็มีนะครับ กำลังสิเป็นดอก เป็นหน่วยนะครับพี่น้อง เห็นบ่ หน่วยใหญ่เราก็มีเด้ เนี่ย กำลังจะโต กำลังจะโตนะครับพี่น้อง กำลังสิงาม กำลังสิใหญ่เนาะ หมู่บ้านก็ลองมาผสมเกสรให้เขาเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่ามันสิติดบ่ เพราะปกติตามที่สมัยตะกี้เนาะ อยู่ทางบ้านเพิ่นปลูก เพิ่นก็ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ มันก็ติดหลายเด้ มันก็ติดหลายอยู่โดยที่เฮาบ่ต้องผสมเกสร บ่ต้องเฮ็ดอิหยังมันเลยนะครับพี่น้อง งามงามพี่น้อง คือเกิดมาตอนแรกอะ ผมเด็ดยอดมันพี่น้อง ผมเด็ดยอดมัน ผมอยากให้มันแตกหลาย เพราะผมบอกว่าผมปลูกหน่อยเนาะ ปลูกหน่อย ผมเด็ดยอด บัดนี้ผู้อันเพิ่นมาเห็นเพิ่นบอกว่าจะไปหาเด็ดเด้อว่าซั่น ผมก็บ่รู้คือกัน เนี่ยครับ เป็นหน่วยสุอันเด้ เป็นลูกเยอะพุ่นน้อยๆแต่ว่าจังสิติดบ่ติดนั่นติดบ่ติดนั่นเป็นอีกเรื่องนึงเพราะที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ติดจะมีบ่ติดจะมีนะครับ นี่ครับหลายอยู่ถ้ามันติดนี่ก็ กินบ่ไหวแล้วพี่น้องเห็นบ่เนี่ย หน่วยใหญ่แล้วเด้ครับเนี่ย ลูกโตแล้ว นะครับ แต่ว่าเป็นพันธุ์อิหยังผมบ่ฮู้เด้อครับมันเป็น หน่วยใหญ่ๆที่อยู่ตลาดเนาะ ไปตลาดเห็นก็เลยซื้อจังซี่นะ ก็เลยเอามาทดลองปลูกเบิ่งพี่น้อง หลุมนึงก็ตั้งบักหลายเม็ดเด้ เนี่ยหมู่บ้านผมผสมเกสรมัน ผสมแบบขี้คร้านนะครับผมเอาใส่เลย ผมบ่เคลียร์เด้ผมเอาตู้ๆกันเลยเพราะว่าดอกตัวผู้มันเยอะนะครับ เนี่ยครับ ผมใส่ไปเลย เนี่ย เพราะดอกตัวผู้มันเยอะนะผมก็เอาใส่ไปเลย ผมไม่ได้เขี่ยออกนะครับปกติเขาสิเคลียร์ใส่เนาะแต่ผมบ่เคลียร์ใส่เด้ ผมเอา ออกไปเลย นี่แหละครับเอาหดทีเดียว รดครั้งเดียวได้ถึง2นะครับ 2 in 1 นะครับผมปลูกใส่บักละมุด มังคุดเนี่ยประมาณเข้าปีที่2แล้วล่ะพี่น้อง2ปีแล้วล่ะเพราะมันเข้าปีที่2 2ปีแล้วนะครับ ก็ปลูก เดือนนี้เดือนมกราเนาะผมบ่รู้ว่ามันสิ งามปานใดมันสิให้ผลผลิตดีบ่ดีเพราะว่าไม่ใช่หน้ามันเนาะ ไม่ใช่หน้า ฟักทองเพราะฟักทองเพิ่นสิปลูกประมาณช่วง กันยาตุลาจังซี้เนาะครับหลังเก็บเกี่ยวข้าวเนาะปลูกนำไร่นาอาศัยน้ำค้างเนาะครับพี่น้องแต่นี่มันเป็นเดือน มกรา ผมก็เลยทดลองปลูกลองเบิ่งซื่อดอกครับเดี๋ยวมาเบิ่งพุ่มสุดท้ายพี่น้อง เขาจะปลูกเดือนมกรากับพฤษภาเนาะปลูกฟักทอง เมษาพฤษภาประมาณนี้แหละครับปลูกฟักทองตามฤดูกาลของมันเนาะ แต่ผมอะ ทดลองปลูกผมก็เฮ็ด คือทดลองอะเนาะคำว่าทดลอง ไม่มีอะไรที่มันตายตัวแต่อันนี้มันทำปริมาณน้อยมันอาจจะได้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเราทำปริมาณเยอะๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับผม นี่แหละครับ ดอกตัวผู้หมู่บ้านผมก็ผสม ผมจับยัดใส่เลยดอกต่อดอกเลยครับ ผมผสมมา คอยดูว่ามันจะ ติดผลเยอะไหม แล้วก็ลูกเล็กลูกเล็กๆก็เยอะครับดอกเล็กๆก็เยอะครับเนี่ย แต่ทีนี้มันจะมีรบกวนหอยทากก็จะมาเนี่ยหอยทากก็จะมาเอาไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเอาดอกเข้าไปแล้ว ดอกเขาจะร่วง หอยทากชอบมากินครับเนี่ย คอยดูว่าเขาจะติดไหมนะครับพี่น้อง ก็ดีละ ปลูกแบบพึ่งพาเนาะ รดหนึ่งแล้วได้สองนะครับ เฮ็ดเกษตรแบบขี้คร้าน <laughs> บ่แม่นขี้คร้านดอกพี่น้อง ก็คือพื้นที่มันว่าง ผมก็เอามาใส่ลองเบิ่ง เดี๋ยวผมจะลองปลูกแคนตาลูปอยู่ ว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ ซึ่งผม แคนตาลูปนี่ผมจะเอาไว้ใต้ต้นลองกองนะครับ ซึ่งลองกองจะอยู่ทิวโน้นทั้งหมดเลย หกต้น เดี๋ยวผมจะเอาแคนตาลูปลง แต่ว่าก่อนที่จะเอาลงผมจะพรวนดินให้เขาเหมือนตรงนี้ก่อน เพราะตรงนี้ผมจะพรวนดิน ยกดินขึ้นนะ เวลารดน้ำ น้ำจะได้ขัง ก็จะได้ น้ำจะได้ซึมเข้าหากัน เนี่ยครับ เดี๋ยวจะลองทำดูว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนเนาะ ซึ่งปลูกไม่ใช่ฤดูของเขาอะ เราปลูกนอกฤดู ลองดูว่ามันจะโป๊ะเชะประสบผลสำเร็จไหม นี่แหละครับ มันก็งามอยู่เด้ครับพี่น้อง เห็นบ่ มันเท้าเครือเท้าหยังออกไป ยังจังซี่กะ จังซี่มันก็เว้นข้อเนาะ ข้อเว้นข้อบอกเขาเอิ้น นี่อันหนึ่งนะครับ นี่ลูกหนึ่ง แล้วก็มาตรงนี้อีก ซึ่งเล็กๆ เนี่ย แต่เขาจะติดหรือเปล่านะผมไม่รู้ เนี่ยครับ เห็นไหม มันจะเว้น ติดหนึ่งเว้นสอง บางทีก็ติดหนึ่งเว้นหนึ่ง บางทีก็ไม่เว้น อย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่วนมากถ้าที่นี่ก็จะติดหนึ่งเว้นสอง เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนู้น ก็ลองดู ลองดูครับว่ามันจะได้ผลไหม แต่ว่ามันเป็นลายๆ เนาะ ฟักทองมันจะเป็นลายๆ ลองดูตอนโตว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับผม หลักๆ ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องสำหรับฟักทอง แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะ แต่ลูกหนึ่งมันจะใหญ่มาก ลูกใหญ่ประมาณ 7-8 โลอะ 6 ถึง เอาพูดง่ายๆ ถ้าที่เขาวางขายประมาณ 5 ถึง 9 โลแหละ ประมาณเนี้ย 5 ถึง 8 โล 9 โล ประมาณเนี้ย แล้วลูกใหญ่มาก แล้วก็เวลาเขามาแบ่งขายก็จะผ่าครึ่งชิ้นละ 20 20 20 อย่างเงี้ย ลูกหนึ่งจะขายได้เยอะมากเลยนะครับ แต่แล้วแต่ช่วงมันเนาะ ฟักทองแล้วแต่ช่วงนะครับ แต่ผมไปซื้อมามันจะเห็นมัน คือเปลือกมันจะเขียวแล้วจะมีนูนๆ แล้วจะมีลายๆ หน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนเนื้อมันจะสีเหลืองมาก เอามากินมันก็อร่อยนะ ผมก็เลยทดลองเอาเม็ดมาปลูก กินเสร็จผมไม่ได้ตากไม่ได้อะไรนะ กินเสร็จผมก็เอาเม็ดปลูกเลย มันก็เกิดครับ เนาะ มันก็เกิด โอเค จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สวนเกษตรบ่าวนนท์ด้วยครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ฟักทอง เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ